สวัสดีค่ะกลับพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับรายการที่ชื่อว่า
Trend and Trip ค่ะ กับเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ
มีนาแล้ว มีเงินยัง เดือนที่แล้วนะคะ อิมปล่อยให้พี่ฝนมาคนเดียวแบบเหงาๆ
ใช่เหงามาก เดือนกุมภากับการรักตัวเองคนเดียวนะ
ตอนนี้สถานการณ์ก็ได้กลับมาเป็นปกติเนาะก็คือเราได้มีการกลับมาทำงาน
เออ ใช่ ใช่ค่ะ
แบบ 100% ไม่มีการปรับเวลาแล้ว
ใช่ ใช่
พี่ฝนแล้วอย่างเดือนก่อนเนี่ยพี่ฝนพูดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพใจเนาะการรักตัวเอง
เออ ใช่ใช่
แล้วเดือนนี้เราพูดถึงเรื่องเงินนะอิมอยากพูดถึงเกี่ยวกับสุขภาพทางด้านการเงินบ้างได้ไหม
เฮ้ย พี่เคยได้ยิน
จริงอะมันเดี๋ยวนะมันมีจริงๆเหรอ
สุขภาพทางด้านการเงิน มีพี่เคย search เจอเหมือนพี่ไป search เจอแบบแต่ทุกเว็บเลยนะมันเห็นว่าสุขภาพการเงินก็คือการแบบมีเงินใช้ตลอดไปไม่ว่าคุณจะป่วยจะแก่เกษียณอืม
เอ้า แล้วถ้าอย่างนั้นเรามีสุขภาพการเงินไหมอะพี่ฝนเรามีดีไหมตอนเนี้ย
เออไม่รู้
แต่ว่าเราก็มีเงินใช้นะ
แล้วทำยังไงดี
แต่อิ่มอะรู้สึกว่าอิ่มเนี่ยตอนเนี้ยในย่านชิดลมเพลินจิตเนี่ยอิ่มนึกถึงหน้าคนเนี้ยลอยมาเลยเมื่อพูดถึงคำว่าการเงิน
ใครอ่ะ
คือเขาเป็นกูรูทางด้านการเงิน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อิ่มว่าเขาตอบมาแล้วแน่นอนว่าสภาพการที่ดีอะคืออะไร
อืม
ทำยังไงถึงจะมี
เออ
และที่สำคัญคือจะรักษาให้มันมีไปนานๆเนี่ย
มีเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยเออดีอ่ะ
ทำยังไงซึ่งมันอิ่มว่าอย่างเราเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนมืออาชีพเนาะควรจะต้องรู้
ได้ ใช่ อืมงั้นเดี๋ยวน้องอิมไป
พี่ฝนรอสนอยที่นะ
เออพี่ standby ยืนรอตรงนี้เลย
พี่เอาคำตอบกลับมาอิ่มไปกระซิบถามเขามาให้
ได้เลย ได้เลย
งั้นเดี๋ยวอิ่มไปก่อนอิ่มมา
เออ
เจอกันค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เอค่ะพี่เอนะคะก็เป็นตัวแทนนะคะจากฝ่ายการเงินเนาะซึ่งถ้านึกภาพคนที่รู้ดีที่สุดในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ต้องเป็นพี่เอแล้วนะคะอิงเลยอยากจะขอสอบถามพี่เอค่ะว่าสุขภาพทางการเงินที่ดีอ่ะคืออะไรอะคะพี่เอ
ค่ะพี่เอมีคลิปง่ายๆนะคะจากเซตนะคะอยากจะให้น้องๆแล้วก็เพื่อนๆพนักงานได้ลองชมก่อน
โอเคได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปนั้นกันเลยค่ะ
สำรวจความมั่งคั่งผ่านการตรวจสุขภาพทางการเงิน ถ้าความแข็งแรงของร่างกายสามารถวัดได้ด้วยการตรวจสุขภาพ แล้วความแข็งแรงทางการเงินล่ะ จะวัดยังไงดี วิธีการตรวจสุขภาพทางการเงินง่ายๆ ก็คือการสำรวจสินทรัพย์และหนี้สินทั้งหมดที่มีนั่นเอง เริ่มจากสินทรัพย์ที่เปรียบเหมือนสารอาหารคอยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง แบ่งได้เป็นสินทรัพย์สภาพคล่อง มีไว้ใช้จ่ายในแต่ละวันและยามฉุกเฉิน ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีมาก เพราะมักจะได้รับผลตอบแทนน้อย สินทรัพย์ลงทุนมีไว้เพื่อทำให้เงินเติบโต ออกดอกออกผล ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดี สินทรัพย์ส่วนตัวมีไว้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับตัวเอง ซึ่งควรมีแค่พอใช้ ทีนี้ลองมาสำรวจฝั่งหนี้สินที่เป็นเหมือนกับไขมันในร่างกายกันดูบ้าง หนี้สินระยะยาวเปรียบเหมือนไขมันดี ถ้ามีอย่างพอเหมาะก็เกิดประโยชน์กับตัวเรา เพราะเป็นหนี้เพื่อสร้างสินทรัพย์ และอาจเกิดรายได้ในอนาคต แต่หนี้ที่ต้องระวังและขจัดออกไปให้เร็วที่สุดก็คือหนี้สินระยะสั้น หนี้พวกนี้เหมือนไขมันไม่ดี ยิ่งมีมากก็ยิ่งเป็นตัวถ่วงความมั่งคั่งของเรา และเมื่อนำสินทรัพย์ทั้งหมดมาลบด้วยหนี้สินทั้งหมด ก็จะทำให้เรารู้ว่าเรามีสุขภาพทางการเงินดีแค่ไหน ยิ่งลดหนี้สินให้น้อยลง และเพิ่มสินทรัพย์ โดยเฉพาะสินทรัพย์ลงทุนให้เยอะขึ้น ก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะมั่งคั่ง เป็นเศรษฐีได้ไม่ยาก รู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมหมั่นตรวจเช็คสินทรัพย์และหนี้สินอยู่เสมอ เพียงแค่นี้สุขภาพทางการเงินที่มั่นคงก็จะเกิดขึ้นกับเราได้แน่นอน
ค่ะจากคลิปที่จบไปนะคะมันอาจจะมีบางคำพี่เอที่เข้าใจยากเหลือเกินพี่เอช่วย recap ให้ฟังง่ายๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะได้เลยค่ะก็ถ้าทุกคนเคยไปตรวจสุขภาพนะคะเราจะเข้าใจว่าเอ๊ะทางด้านการเงินเองเราก็ตรวจสุขภาพได้เหมือนกันนะคะการมีสินทรัพย์ที่ดีเนี่ยก็เปรียบเป็นเหมือนร่างกายที่มีสารอาหารที่ดีในขณะที่การที่มีหนี้สินที่ไม่ดีเนี่ยก็เปรียบเสมือนมีไขมันที่ไม่ดีเหมือนกันพี่เออยากจะขอฝาก2เรื่องก็คือการมีสินทรัพย์ที่ดีเนาะแล้วก็การจัดการหนี้สินที่ไม่ดีว่าเป็นอย่างไรนะคะเริ่มจาก
อืม
การที่มีสินทรัพย์ที่ดีก่อน ปกติการที่เรามีเงินเนี่ยเราควรจะออมเงินให้ได้ 20 ถึง 50 บาทจากเงิน 100 บาทนะคะ ซึ่งพี่เอก็ต้องขอฝากไว้มันไม่ง่ายเนอะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรามี
โอ้โห
100 เราอาจจะพยายามที่จะใช้ให้เหลือนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ลองพยายามกันดูให้ได้เหลือบ้าง 20-50 บาทนะคะจากเงิน 100 ทีนี้คำถามคือแล้วจะต้องทำยังไงต่อกับเงินก้อนนั้น เงินเนี่ยแน่นอนก็คือเราต้องมีให้พอใช้จ่าย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คือจะต้องมีเงินออม
อาอย่างแรกคือออมก่อน
การออมเนี่ย ใช่ต้องออมอย่างน้อยเผื่อฉุกเฉินค่ะ อย่างน้อยควรจะมีอย่างน้อยถ้าเราใช้เงินเท่าไหร่ต่อเดือนเราต้องมีอย่างน้อย3-6เท่าของค่าใช้จ่ายนั้น
โอ้โฮ
เช่นถ้าพี่ต้องใช้จ่ายเดือนละ10,000พี่ควรจะมีเงินเก็บก็คือ30,000ถึง60,000 บาท ยิ่งโดยโควิดด้วยแล้วก็แนะนำว่าควรจะมีเงินเก็บอย่างน้อย6เท่านะคะเพื่อความปลอดภัย
อืม ใช่ ตอนแต่ก่อนนี่คือสัก2-3เดือนไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต้อง6 เลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะทีนี้พอฉุกเฉินเนี่ยเรามีเงินครบแล้วหลังจากนั้นเราอาจจะมาดูเรื่องของการลงทุนนะคะซึ่งการลงทุนเนี่ย พี่มองว่าเป็นความสำคัญมากๆที่เราจะมีเงินเก็บในอนาคตหรือที่จะเกษียณนะคะอันนี้คือส่วนที่เป็นสินทรัพย์นั่นเองค่ะ
อา
พยายามมีสินทรัพย์ที่ดีเนาะทีนี้การที่จะได้มาซึ่งสินทรัพย์นั้นเนี่ยแน่นอนเราอาจจะต้องกู้ยืมนะคะซึ่งทำให้เกิดหนี้ใช่ไหมคะเช่นการผ่อนบ้านผ่อนรถต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพี่มองว่าหนี้อันเนี้ยเราเป็นหนี้ที่ดีอยู่
อือฮ
นะคะถือว่าเป็นไขมันแบบดีเนาะคะ
ึ อาเพราะว่าสร้างอะไรให้ได้ในอนาค่ตเนาะ
อ่า ใช เพราะมันเปลี่ยนจากสินทรัพย์พอเปลี่ยนจากหนี้สินเนี่ยพอเราผ่อนครบเนี่ยมันจะกลายเป็นสินทรัพย์ของเราในอนาคตแล้วถ้าเกิดเราต้องการขายเราก็สามารถขายได้ด้วยนะคะ
อืม อา แล้วอย่างหนี้สินที่มันไม่ดีเป็นยังไงคะพี่เอ
อ๋อหนี้สินที่ไม่ดีก็คือการที่เราไปกู้ยืมมาเพื่อซื้อของใช้ส่วนตัว
อ่า
นะคะหรือไปซื้ออะไรก็ตามที่ไม่เกิดมูลค่าหรือขายต่อยากยกตัวอย่างเช่นการซื้อของใช้ฟุ่มเฟือยกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องสำอางแพงมากๆโดยที่ไม่จำเป็นแล้วไม่ได้เกิดจากเงินที่ของเราเองนะคะไปเกิดมาจากการกู้ยืมอะไรเงี้ยพี่เอมองว่าไม่ดีถ้าเกิดหนี้นอกระบบเนี่ยไปกู้ยืมมาดอกเบี้ยแพงมากน้องเชื่อไหมคะว่าภายใน3ปีอะถ้าเป็นหนี้นอกระบบในอัตราเนี่ย3ปีเท่านั้นหนี้จะกลายเป็น2-3เท่า
อืม โอ้ my god
ถ้าภายใน5 ปีหนี้สินจะกลายเป็น4-6เท่า
โอ้ my god
เพราะฉะนั้นจากเงิน1 บาทหนูเป็นหนี้อะค่ะภายใน5ปีจะกลายเป็นหนี้6บาทนะคะเพราะมันคือการทบต้นอันนี้คือหลักของการเงินฉะนั้นพี่เลยมองว่าถ้าเป็นหนี้เป็นหนี้ที่ดีแล้วในอัตราดอกเบี้ยที่ดีก่อนถูกไหมคะ
โอ้ อืม
ส่วนถ้าเกิดหนี้ที่ไม่ดีก็พยายามลดไม่พยายามก่อ
ไปสร้างมันมาเออ
หนี้ที่ไม่ดีไปสร้างมันมาถูกต้องค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วคืออิมอยากจะรู้ว่า ทำยังไงคะพี่เอว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเรามีสุขภาพการเงินที่ดีหรือไม่ดีแล้วเนี่ยเราจะคงให้มันดีอย่างต่อเนื่อง
ค่ะพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องวินัยทางการเงิน แล้วก็ความอดทนอดกลั้นส่วนตัวอันนี้ฝากไว้แล้วกันนะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นความจำเป็นมากๆที่เราต้องรักตัวเองค่ะเหมือนกับเราไปฟังคุณหมอแล้วเราก็เชื่อฟังคุณหมอเช่นเดียวกันค่ะพี่เอฝากวันนี้ถ้าเรารักตัวเองเราก็ต้องเก็บออมเอาไว้เพื่อใช้ยามฉุกเฉินแล้วก็ใช้ลงทุนระยะยาวนะคะเรามาพยายามด้วยกันค่ะไฟตก
<laughs> โอเคได้เลยค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้มากเลยนะคะกับพี่เอก็ขอบคุณพี่เอมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อายรอน้องอิ่มก่อนนะคะ
พี่ฝนมาแล้ว
อ้าวน้องอิมมาแล้ว เป็นไงบ้างอิม
สวัสดีค่ะ หูยพี่ฝนดื้อมาก
ดื้อมากเลยเหรอ
ดื้อสุดๆคือมันเป็นเนื้อหาที่แบบเราฟังแล้วเราแบบอ๋อ
ยังไง
อย่างนี้เลยอะ
จริงเหรอ
คือมันมีแต่เรื่องที่เราแบบรู้อยู่แล้วจริงๆอะ
อ๋อบางอย่างเรารู้อยู่แล้วด้วยใช่ป่ะ
ใช่แต่แบบทำไมเรา เฮ้ยทำไมเราทำไม่ได้สักทีแบบมันเหมือนเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอะแต่คือเรารู้อยู่แล้วนะ
เออ จริงเหรอ จริงเหรอแปลว่ามันแบบว่าอีสุขภาพทางการเงินเนี้ยต้องเหมือนสุขภาพร่างกายแน่เลย
ยังไงพี่ฝน
ก็เหมือนแบบเราจะลดความอ้วนใช่ปะเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยต้องออกกำลังกายนะต้องงดแป้งนะแต่คือเราทำไม่ได้เว้ยซึ่งรู้ไหมคะว่ารู้แต่ไม่ทำเท่ากับไม่รู้
เหมือนพี่ฝนว่าหนูเลยอะค่ะตอนนี้
<laughs> บ้านี่ก็ไม่รู้ไม่อ้วน
อ๋อ ไม่มากเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นพี่ฝน
ยังไง
อิ่มว่าต้อง
มีอะไร
มีคือเราอะมีกิจกรรม
เฮ้อใช่
ที่แบบว่าเหมาะเจาะลงล็อกมากถ้าพี่ที่ฟังอยู่นะคะสนใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมารู้
อ่า เพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพทางการเงิน
ถูกต้อง เป็นวิธีการทำให้มี
อืม
และรักษาให้มันอยู่ไปนานๆ
เออ
ทำยังไงเรามีกิจกรรมอะไรคะพี่ฝน
ค่ะ เรามีกิจกรรมล้อมวงเล่าค่ะอ่า
เป็น EP ที่3แล้วนะคะ
อืม
เราจัดในธีมอะไรคะพี่ฝน
ธีมเดียวกันนี้เลย
มีนาแล้วมีเงินยัง
มีนาแล้วมีเงินยัง อ่า
ซึ่ง EP นี้นะคะ เราก็มีกูรูเหมือนกัน
ใช่
มาเป็นวิทยากรรับเชิญนะคะ
อืม
ไม่ใช่พี่อีดอีกแล้วนะทุกคน
เออไม่ใช่พี่อีดอีกแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่พี่ฝ่ายการเงินด้วย
อ่า
บอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมกับพวกเราได้จัดขึ้นวันที่เท่าไหร่คะ
อืม จัดขึ้นวันที่10มีนาคมนี้ค่ะ
เวลา
เวลา1 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ผ่านซูมนะคะ สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อที่พี่ฝนกับน้องอิ่มได้เลยค่ะ
ใช่ โอเคก็ สำหรับวันนี้เราคงต้องไปก่อน
ใช่ เพราะว่าเราเนี่ยต้องขอไป recheck ก่อนว่าเรามีสุขภาพทางการเงินที่ดีหรือเปล่านะ
เออจริง
แล้วเราจะได้ไปแชร์ในห้องเราวงเล่าด้วย
จริงค่ะ
ว่าเรามีวิธีการยังไงบ้างนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวพบกันนะคะพี่ๆ
ใน EP หน้าเมษายน
EP หน้า งั้นเราไปก่อนนะคะวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไปน้องอิ่มเราจะไปดูเรื่องการเงินใช่ไหม
ต้องกินน้ำด้วยตอนนี้
เอาต้องกินน้ำด้วยเออ
ไป
พี่ว่าพี่ก็น่าจะได้เงินอยู่นะ